ขอโอกาส จาก พระครูวินัยธรดวงศิลป์ปิยสีโล ผู้เป็นเจ้าอาวาส ของวัดป่าโคกดินแดง สวัสดีพี่เณรเพื่อนเณรน้องเณรทุกรูปเจริญพรไปทางญาติโยม กับผมเด็กชายรณชัยจันแก้วชื่อเล่นปาร์คอายุ10 ปีมาจาก โรงเรียนบ้านหนองปอ เอามือลงแล้วตั้งใจฟังครับ วันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2557 เดินธุดงค์ทดสอบ เดินจากวัดป่าโคกดินแดงไป โรงเรียนปอพันหนองโนประมาณ15 กิโลครับ เดินก็รู้สึกเหนื่อยแต่ พอได้ ไป ฉันอาหาร ที่ ทุ่งนา หลวงนาครับ ก็มีอาหารมาถวายมากมายมีทั้งมะม่วงขนมนมเนย แล้วก็ น้ำส้มครับก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาก ก็ พัก ก็รู้สึกสบายขึ้นมากไม่ปวดขาแล้วนะครับ ก็ได้พักผ่อน เพื่อไม่ปวดขาแล้วก็ให้อาหารย่อยครับ พอ พักเสร็จก็ได้เดินไปครับ เดินไปมันก็เหนื่อยครับผมก็เลยกินน้ำมากเกินไปกินน้ำจนมัน เขาเรียกว่ามันแน่นท้องครับมันแน่นท้องแล้วกินไปกินมามันอิ่มครับแต่ว่า มันก็เลยมันอยากกินอีกอ่ะไม่รู้มันเป็นยังไงมัน กินก็เลยไปกินกับ หลวงพี่อะไรผมไม่รู้จักชื่อผมจำชื่อไม่ได้ครับก็เลยไปกินน้ำด้วยพอกินประมาณ สอง อมครับก็รู้สึกแน่นท้องเดินมา ถึงตรงที่หลวงน้านั่งพักครับก็เดินมาเดินมาแล้วก็ รู้สึกแน่นท้องก็เลยอ้วกออกมาเลย ตอนนั้นมัน แน่นท้องรู้สึกแน่นท้องมันก็เลยอ้วกออกมาพอดี อ้วกแล้วมันก็รู้สึกโล่งท้องสบายท้องดีครับผมก็เลยเดินไป พอดี เดินมาเดินมา ไม่รู้มีใครบอกว่าสังกะจายตกรถผมก็เลย ไม่ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยผมก็เลย เขาก็หัวเราะทั้งหมดแล้วครับแต่ผมก็หัวเราะด้วย ก็ ตรงนั้นมันก็มีสระน้ำครับแต่ ผมอยากเล่นอยู่แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันมี ปิงมีหอยคันครับ มันก็เลยเล่นไม่ได้ผมก็เสียใจอยู่แต่ไม่เป็นไร อาจจะได้เล่นอีก ก็เดินไปก็ ไป ถึงโรงเรียน ปอพานหนองโน ก็รู้สึกสบายครับได้นั่งพักไม่ปวดขาแล้วก็หายแล้ว ก็ จากน้ำปานะก็กลับวัดก็ รู้สึกว่ามันเหนื่อยครับแต่ก็ต้องทนเอาไม่เป็นไร ก็ วันที่20เดินธุดงค์จริงครับประมาณ13โลหรือเท่าไหร่จำไม่ได้ ก็เหนื่อยเอาการครับแต่ พักบ้างก็ไม่เป็นไรพักไป เดินไปประมาณ 5-6 กิโลก็ ไม่เป็นไรครับพักทีนึงก็ 5-6 กิโลให้มันถึงเลยพักประมาณ2ครั้ง ก็ ไม่รู้สึกปวดเท่าไหร่แต่ก็หนักของอยู่ ก็ได้อาบน้ำก็รู้สึกสบายครับ ตอน ทำวัดเย็นเสร็จก็ หลวงน้าก็พูดให้ฟังว่ามันมีป่าช้าอยู่ข้างหลังโรงเรียนก็รู้สึกกลัวครับแต่ ก็นอนคนเดียวได้ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นความเหนื่อย มันก็เลย หลับสนิทเลยไม่ตื่นเลย วันที่21ก็เดินไปประมาณ7กิโลปวดขาปวดแขนครับ แล้วก็ ไปถึงก็ปรากฏเลย เหนื่อยมาก แต่ ตอนไปนอนอาคาร ครั้งแรกก็ มันแคบครับ หลวงพี่ก็เลยบอกให้ไปเปลี่ยนตรง นอนที่ใกล้ๆสนามบอลเล่ครับ พอไปตรงนั้นประมาณทำวัดเย็นเสร็จก็ได้เปลี่ยนที่อีกเพราะว่ามันมีมด ก็เปลี่ยนไป นอนที่ สนามบอลเล่ ตอนดึกๆที่นอนที่เสื่อของผมมันก็มีมดอีกก็เลย ออกไปนอนข้างนอกกด ตอนข้างนอกกดมันก็มียุงกับมดอีกผมก็เลยไปนอนกับพี่ในระฆังครับ แล้วก็ตอนนั้น ไม่รู้มันเป็นอะไรมันไม่มีมดกับยุงมากวนเลย ผมก็หลับสนิทจนถึงเช้าครับ วันที่ 22ครับ ไปบ้านชุมแสงก็เดินผ่านฝูงวัวพวกข้างหลังไม่รู้ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรกรี๊ดกราดกันใหญ่เลยพวกข้างหลัง เอะอะโวยวายไม่รู้มีอะไรเหมือนดารามาแต่ไม่ใช่ดาราเป็นวัว วิ่งมาก็ กรี๊ดกราดกันใหญ่ อยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่พอวัวโผล่มาประมาณ 4-5 ตัวผมก็รู้ว่าวัวมันวิ่งไล่แต่ พี่เนนอะไรนะที่ล้ม พี่เนนกระดิ่ง พี่เนนกระดิ่งก็ไม่รู้ใครผลักหรือ เป็นอะไรไม่รู้ ก็เดินไปก็ถึงโรงเรียนครับ ก็ไล่ เลือกห้องที่พัก ก็ หายเหนื่อยแล้วไปกินน้ำปานะเพิ่มอีกก็ ไม่เหนื่อยแล้วก็รู้สึกสบายสดชื่นมาก ก็ได้ไปทำวัดเดินจงกรมทำวัดแล้วก็ได้ไปนอนครับ ก็ไม่เหนื่อยแล้วพอไปส่งน้ำก็ไม่เหนื่อยแล้วครับ วันที่23ก็ได้ไป โรงเรียนหนองแสง ก็ได้เดินผ่าน อ่างห้วยขอ โคน เดินผ่านอ่างห้วยขอโคนมันดูดนี่มันถึงเข่าผมเลย รองเท้าผม ก็ จมกับโคลนครับ ดึงก็ไม่ขึ้นจนผ้าจีวรผมมันเปื้อนโคลนหมดผมก็เลยกลับไปถึงโรงเรียนก็เลยซักใหม่เลย ซักสบงกับบังสาแล้ว ก็จีวรครับ ก็ไปซักใหม่หมด พอ ตากยังไม่แห้งฝนก็ตกมาอีกก็เลยเล่นน้ำฝนเลย ก็ไปเล่นดูสนาม บอล สนามฟุตบอลครับที่วัยรุ่นเขาไปเตะกันตอนที่เราทำวัดเย็นนะครับ นั่นแหละครับ ถ้า ตอนที่ทำวัดเย็นถ้าใครไม่ระวังมันก็หัวจะฟาดกับเนตได้นะครับก็มีคนเคยถูกนะครับไม่รู้ใครไม่รู้จักชื่อ พอวันที่24ก็ได้ไป โรงเรียนบ้านห้วยหลาวครับ เดินไปก็พอถึงโรงเรียนก็ได้ไปเดินจงกรมผมก็อ่าน พอเดินจงกรมก็อ่าน คำสุภาษิตแล้วก็กลก็อ่านไปอ่านไปก็เพลินดีครับ จากนั้นก็ไปฉันน้ำปานะแล้วก็ทำวัดเหมือนทุกวัน วันที่25ระยะทางประมาณ13 กิโลได้ไปบ้านหนองปอซึ่งเป็นบ้านของผมเองครับ ก็ได้ผ่านได้เดินข้ามลำคลองครับ ผมคิดอยู่ในใจว่าเป็นตาเล่นดีแท้เนาะอุ้ยอยากเล่นเด้แล้วพอเดินไปอีกนิดนึงก็ ถึงตรงที่มันมีเหมือนเถาวัลย์ครับก็เล่นเป็น ทาซานไป กับปอมครับกับปอมเพื่อนเพื่อนเย้ายวนให้เขาโดดให้ เส้นอะไรเส้นเถาวัลย์เล็กๆครับมันขาดโดดไปโดดมาประมาณ 5-6 ครั้งก็เห็นไข่เขาครับกับ กล้วยไข่เขาเห็นกล้วยไข่ กล้วยกับไข่ เห็นกล้วยไข่เขาก็ประมาณ 5-6 ครั้งก็พากันหัวเราะตอน แล้วหลวงน้าเขาเรียก ตอนนั้นเขายังไม่รู้ครับว่า ตัวเองถูกเขาเห็นอะไร ก็เดินไปต่อก็ ถึงโรงเรียนบ้านหนองปอก็ได้ฉันน้ำปานะน้ำส้มครับก็สดชื่นขึ้นมาก เพราะว่ามันเป็นบ้านของตัวเองมันอุ่นใจกว่าวันที่ 26 ได้ไปบ้านหนองโพครับ ได้เล่นห้วยน้ำ แต่ ผมก็กลัวอยู่นะครับว่าเรื่องที่หลวงน้าเล่ามันจะเป็นความจริงไหมที่มันเป็นรอยพญานาคอะไรผมก็กลัวอยู่ครับแต่ก็เล่นเพลินๆไปสนุกดีครับ ก็ ถึงว่าลุงบงก็ได้เล่นน้ำครับ วันที่ 27 ครับ ได้ไปบ้านปลาขาวครับ ก็เดิน ก็ได้ฉันน้ำปานะอยู่ที่ใต้ต้น มะม่วงครับก็ได้ฟังนิทานจาก ใครผมก็ไม่รู้ชื่อเขาครับลุงอะไรไม่รู้ ก็ได้ฟังนิทานประมาณ3 เรื่องที่ เป็นเรื่องสนุกครับผมก็ชอบ ก็เดินต่อมาก็ถึงบ้านปลาขาวครับ พอถึงบ้านปลาขาวแล้วก็นอนหลับพอตื่นเช้ามาเห็น สบง ก็เห็นสบงของซีเดอครับมันเปิดอยู่ก็เลยเห็นตูดของซีเดอพอเขาจะไปปลุกเรียกก็ตอนนั้นซีเดอกำลังหลับอยู่ครับตดใส่ ผู้ที่ไปเรียกผมก็นอนอยู่ข้างๆผมก็ได้ยินครับก็หัวเราะกัน พอวัน ที่ 28 ก็ได้ ไปโรงเรียนบ้านหนองกรุงครับระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ ก็เดินไป มันก็ หนองกรุงก็ ไปถึงก็ปรากฏแล้วก็ นั่งพักหายเหนื่อยก็ฉันน้ำปานะแล้วก็ไปทำวัดครับก็ไม่มีอะไรตามเหมือนทุกวันครับ ก็ ตอนกลางคืนพอทำวัดเสร็จก็ได้ยินหลวงน้าพูดเรื่อง พี่เนนเปาหรือเปล่าผมก็กลัวครับ หลวงพี่เปาครับขอไปครับก็หลวงพี่เปาผมก็กลัวอยู่ไปนอนแล้วซี่เดอว่าไม่มีที่นอนผมก็เลยบอกให้ซี่เดอมานอนข้างๆผมกลัวครับ พอ วันที่ 29 เมษายน ก็ได้ไปเทศบาลนาเชือกฝนก็ตกครับไม่ แดดไม่มีหรอกฝนก็ตกตอนที่ไปก็ ตกก็ได้ฉันน้ำปานะเหมือนทุกวันครับ แล้วก็วันที่ 30 ก็ได้เดินมาจากเทศบาลนาเชือกมาถึงวัดโคกดินแดงก็ไม่เหนื่อยครับ มันไม่ไกลแล้วก็กลับมาวัดโคกดินแดงโดยปลอดภัยครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้ พี่เนนเพื่อนเนนน้องเนน ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดี ไม่มีอันตรายอะไร มาทำร้ายได้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมา เบียดเบียนแล้วก็ ใครที่จะบวชเรียนต่อก็ขอให้เชื่อฟังพี่เนนหรือหลวงพี่ให้มากๆนะครับ ขอบคุณครับ